อัญญา บอนสีสวัสดีครับ พบกับอัญญา บอนสีเช่นเคยใน EP ไม้กระถาง 6 นิ้ว เช่นเคยนะครับพ่อค้านำเสนอ 72 กระถาง ก่อนการนำเสนอ ขออนุญาตชี้แจงเราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ไทย ค่าจัดส่งมาเหมากรณีโอนคิดที่ 50 บาท เก็บเงินปลายทางก็คิดที่ 50 บาท เช่นกันสามารถเลือกจากหลายๆ EP มารวมกัน เป็นการจัดส่งในครั้งเดียวได้พ่อค้าคิดที่ 50 บาท เช่นเดิม อัญญา บอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นฝากกดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อให้เห็นคลิปใหม่ๆของทางอัญญา บอนสี เราจัดส่งผ่านไปรษณีย์ไทย ระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกใช้เวลา 1-2 วัน ส่วนภาคใต้ใช้เวลา 2-4 วันขึ้นอยู่กับระยะทางในการจัดส่ง เมื่อบอนสีถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ พักบอนสีไว้ถึงตอนเย็นนะครับก็ให้แกะกล่อง หลังจากนั้นทำการแช่น้ำไว้ครึ่งกระถางเป็นระยะเวลา 1 วันนะครับ เย็นของวันถัดไปค่อย นำออกไปตั้งในพื้นที่ที่ ลูกค้าต้องการ ตั้งไว้สัก 7 วันนะครับ หากบอนสีมีอาการเหี่ยวเฉานะครับ แนะนำให้สังเกต 2 อย่างนะครับ ให้สังเกต 2 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเขี่ยดูดินที่หน้ากระถางนะครับ ถ้าดินไม่เปียกนะครับ แล้วเขามีการเหี่ยวเฉาเหมือนจะใบตกนะครับ ไม่สดชื่นก็ให้รดน้ำเพิ่ม หากดินยังชุ่มชื้นดีอยู่นะครับ แต่ว่าบอนสีของเราเหมือนมีอาการเหี่ยวเฉา อาจจะเป็นเพราะแสง เยอะเกินไปนะครับ ขยับเข้าในพื้นที่ที่แสงน้อยสักนิดนึง ปรับสภาพให้เขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเขา ก็ปรับตัวอยู่ได้ในบริเวณนั้นๆนะครับ หากพักไว้ 7 วันแล้วบอนสีของเรายังแข็งแรงดีอยู่นะครับ แนะนำให้ up size กระถางเนื่องจากบอนสีที่ทางอัญญาส่งให้ ทุกกระถางพร้อมที่จะ up เป็นกระถาง 8 เรียบร้อยแล้ว บางกระถางที่อัญญาส่งให้นะครับ สามารถ up size ถึงกระถาง 10 ได้เลยเช่นกัน การ up size กระถางนะครับ ไม่แนะนำให้เคลียร์ดินออกนะครับ เนื่องจากบริเวณรากของเขาที่อยู่บริเวณด้านข้างนะครับ ด้านข้างของกระถางจะได้รับความเสียหาย รากกับใบมีความสัมพันธ์กันนะครับ ถ้ารากขาดใบของเขาก็จะตก ทำให้เหลือจำนวนใบน้อยลง สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่ 1 ครับ มาเริ่มกันที่กระถางแรกครับ พญาขอมดำวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางพญาขอมดำกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางดำเข้มๆแบบนี้ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับ เศรษฐีสุพรรณครับฟอร์ม2ต้นในกระถางหน้าสีชมพูแบบนี้กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ เศรษฐีสุพรรณให้ไปที่ราคา 110 บาทครับกระถางที่ 1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง เศรษฐีสุพรรณกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางเช่นกันครับหน้าสีชมพูมาแล้ว เศรษฐีสุพรรณกระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับเศรษฐีสุพรรณให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ หลวงราชเสน่หาฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับหลวงราชเสน่หากระถางที่ 1 ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ หลวงราชเสน่หากระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง หลวงราชเสน่หากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับหลวงราชเสน่หากระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ศรีมหาโพธิ์ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางครับฟอร์มโตๆสวยๆศรีมหาโพธิ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 170 บาทครับศรีมหาโพธิ์ให้ไปที่ราคา 170 บาทครับมีกระถางเดียว วิจิตรจินดาป้ายสวยๆฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง วิจิตรจินดากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 140 บาทครับวิจิตรจินดาให้ไปที่ราคา 140 บาทครับกระถางที่ 1 วิจิตรจินดากระถางที่ 2 ครับฟอร์ม 2 ต้นในกระถางเช่นกัน ป้ายสวยๆวิจิตรจินดากระถางนี้ให้ไปที่ราคา 140 บาทครับกระถางที่ 2 กระถางนี้พ่อค้าจัดโปรให้นะครับเหลือ 130 บาทนะครับ กระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 130 บาทครับณเมืองนนท์ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางนะครับป้าย เริ่มป้ายมาแล้วนะครับณเมืองนนท์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับณเมืองนนท์ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ นางอุสามณีวันนี้มีมาแบ่ง 2 กระถางนางอุสามณีกระถางที่ 1 กระถางนี้หลอดใหม่เริ่มกัดสีมาแดงๆแล้วให้ไปที่ราคา 140 บาทครับนางอุสามณีกระถางที่ 1ลืมให้ดูนะครับฟอร์ม 2 ต้นกับ 1 หน่อนะครับกระถางนี้ฟอร์ม 2 ต้นกับ 1 หน่อ ให้ไปที่ราคา 140 บาทครับนางอุสามณี นางอุสามณีกระถางที่ 2 ครับฟอร์ม 2 ต้นกับ 1 หน่อเช่นกันครับ พ่อค้าเลี้ยงมาจนแตกหน่อแล้วนะครับอย่างน้อยก็ประมาณ 6 รวมๆตั้งแต่ปลูกจากกระถาง 4 ก็มากกว่า 6 เดือนนะครับถึงจะเริ่มแตกหน่อ นางอุสามณีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 140 บาทเช่นกันครับฟอร์ม 2 ต้น 1 หน่อให้ไปที่ราคา 140 บาทเช่นกันครับ ทรัพย์พนมหน้าเข้มครับ ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางทรัพย์พนมหน้าเข้มกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 140 บาทครับทรัพย์พนมหน้าเข้มให้ไปที่ราคา 140 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง ยังไม่มีหน่อนะครับ นางสุชาดาแผงครับ ฟอร์ม 2 ต้นกับ 2 หน่อนะครับ นางสุชาดาแผงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 70 บาทครับนางสุชาดาแผงให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ พญานุจริน ฟอร์ม 1 ต้นในกระถาง กัดสีสวยๆมาแล้วนะครับ 1 ต้น กับ 1 หน่อเล็กๆนะครับ แตกหน่อแล้วพญาเริ่มแตกหน่อแล้วนะครับช่วงนี้ พญามุจลิน1ต้นกับ1หน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา140 บาทครับพญามุจลินให้ไปที่ราคา140 บาทครับดู ลำต้นกับนิ้วของพ่อค้านะครับ หัวเริ่มโตแล้ว เริ่มมีหน่อแล้ว พญามุจลินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา140 บาทครับ อุดรรัศมีเป็นบอนกาบนะครับฟอร์ม2ต้นในกระถางนะครับต้นเล็กนี้ ด่างสวยก็จะโตช้าหน่อย ส่วนด่างออกเขียวๆก็จะโตเร็วหน่อยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับศิลาเพชรด่างครับ ฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อ ศิลาเพชรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา130 บาทครับฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อให้ไปที่ราคา130 บาทครับศิลาเพชร เล็บมังกรครับ เริ่มกัดสีมาแล้ว เล็บมังกรฟอร์ม2ต้นในกระถางเล็บมังกรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับเล็บมังกรให้ไปที่ราคา100 บาทครับวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางครับ มิตรเมตีวันนี้มีมาแบ่ง2กระถางนะครับกระถางที่1มี2ต้นในกระถาง กัดหน้ากัดกระดูกสีสวยๆมาแล้ว มิตรเมตีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับมิตรเมตีให้ไปที่ราคา110 บาทครับ มิตรเมตีกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง หน้าสวยๆเช่นกันนะครับมิตรเมตีกระถางที่2กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทเช่นกันครับมิตรเมตี ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ กระถางที่2นางฟ้าจำแลงฟอร์มโตๆ2ต้นในกระถางนางฟ้าจำแลงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา60 บาทครับนางฟ้าจำแลงให้ไปที่ราคา60 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ทรัพย์เจริญป้ายสวยๆวันนี้มีมาแบ่ง1กระถางนะครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ทรัพย์เจริญป้ายเยอะๆแบบนี้กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับทรัพย์เจริญให้ไปที่ราคา120 บาทครับ พญาดำรงป้ายสวยๆฟอร์ม1ต้นในกระถางพญาดำรงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา จัดโปรให้ที่ราคา100 บาทครับพญาดำรงให้ไปที่ราคา100 บาทครับกระถางที่1พญาดำรงราชานุภาพกระถางที่2ครับฟอร์ม1ต้นในกระถางเช่นกันฟอร์มโตๆกระถางนี้พ่อค้าจัดโปรให้ที่ราคา100 บาทเช่นกันครับพญาดำรงราชานุภาพกระถางที่2ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ วันจันทร์กระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถาง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา130 บาทครับวันจันทร์ฟอร์ม3ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา130 บาทครับกระถางที่1วันจันทร์2ต้นในกระถาง กระถางที่2วันจันทร์กระถางที่2พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทเช่นกันครับฟอร์ม2ต้นในกระถางให้ไปที่ราคา120 บาทครับ บุรุษสวรรค์ฟอร์ม1ต้นในกระถางกับ1หน่อนะครับ1หน่อด้านข้าง ฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อบุรุษสวรรค์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับบุรุษสวรรค์ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ทรัพย์เจริญครับ ป้ายสวยๆทรัพย์เจริญป้ายเยอะๆ ฟอร์มสองต้นในกระถางทรัพย์เจริญกระถางที่1กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับทรัพย์เจริญฟอร์มโตๆฟอร์มสองต้นในกระถางป้ายสวยๆให้ไปที่ราคา120 บาทครับกระถางที่1ทรัพย์เจริญครับกระถางที่2ฟอร์มสวยๆต้นโตๆฟอร์มต้นเดียวนะครับต้นหนึ่งต้นในกระถาง ป้ายจัดๆแบบนี้เลย ทรัพย์เจริญกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคา120 บาทครับทรัพย์เจริญ กระถางที่2ฉัตรธินกรครับฟอร์ม2ต้น ฉัตรธินกรฟอร์ม1ต้นในกระถาง ฉัตรธินกร ด่างสวยๆ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา130 บาทครับฉัตรธินกรให้ไปที่ราคา130 บาทครับ ใบทรงเสมอนะครับใบจะไม่สูงมาก ไม่สูงต่างกันมากนะครับแต่ใบอยู่ในระดับเดียวกัน เป็นบอนฟอร์มพุ่มสวยๆ ราหูอมจันทร์วันนี้มีมาแบ่ง2กระถางฟอร์ม2ต้นในกระถางราหูอมจันทร์ กระถางที่1กระถางนี้เริ่มมีหูมาแล้วนะครับหูใต้ใบ กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับราหูอมจันทร์ให้ไปที่ราคา120 บาทครับกระถางที่1ราหูอมจันทร์กระถางที่2ครับฟอร์ม2ต้นในกระถางเช่นกันครับเริ่มมีหูมาแล้วนะครับ หูใต้ใบ ราหูอมจันทร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับกระถางที่2ให้ไปที่ราคา120 บาทครับหงส์นรุน เริ่มกัดสีมาสวยๆแล้วสำหรับหลอดใหม่ฟอร์ม1ต้นกับ2หน่อ1ต้นกับ2หน่อหงส์นรุนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับหงส์นรุนให้ไปที่ราคา120 บาทครับกระถางที่1หงส์นรุนกระถางที่2ครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง หงส์ดรุณกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ หลอดใหม่กัดสีมาสวยๆแล้วนะครับ ยักษ์ศรัทธาศูนย์ครับฟอร์ม1ต้นกับ3หน่อนะครับ ด้านนี้2หน่อแล้วด้านนี้อีก1หน่อนะครับเป็น3หน่อ1ต้นกับ3หน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา140 บาทครับยักษ์ศรัทธาศูนย์ให้ไปที่ราคา140 บาทครับ ฤาษีโคบุตรฟอร์ม2ต้นในกระถางครับ ฤาษีโคบุตรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับฤาษีโคบุตรให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตแบบนี้ คุ้งวิมานฟอร์ม2ต้นในกระถางนะครับต้นหนึ่งยังเล็กอยู่นะครับ คุ้งวิมานกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับคุ้งวิมานให้ไปที่ราคา110 บาทครับกระถางที่ มีกระถางเดียวครับคุ้งวิมาน ให้ไปที่ราคา110 บาทครับยักษ์ ดามาศูนย์ฟอร์ม2ต้นในกระถาง 2ต้นกับ1หน่อนะครับเป็น3ต้นแล้วกันนะครับ เพราะว่าต้นสูงแล้ว ยักษ์รามสูรฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับยักษ์รามสูรกระถางที่1ให้ไปที่ราคา130 บาทครับ ยักษ์รามสูรกระถางที่2ครับแดงเข้มๆแบบนี้ ฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อ หน่อเขายังเขียวอยู่ยังไม่กัดสีนะครับกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทเช่นกันครับยักษ์รามสูรกระถางที่2ให้ไปที่ราคา130 บาทครับแก้วมังกรครับ หน้าเริ่มสวยมาแล้วเนื่องจากช่วงนี้แดดดีนะครับ แก้วมังกรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับแก้วมังกรให้ไปที่ราคา100 บาทครับ นกหัสดายุฟอร์ม2ต้นในกระถาง นกหัสดายุฟอร์มสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับนกหัสดายุให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ราหูล้อมเพชรฟอร์ม1ต้นในกระถางฟอร์มสวยๆนะครับ กัดเม็ดสวยๆราหูล้อมเพชรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับราหูล้อมเพชรให้ไปที่ราคา120 บาทครับ นางวิชุดาครับฟอร์ม2ต้น ในกระถาง นางวิชุดากัดสีสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับนางวิชุดาให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ชมพูพานคลองเมือง ฟอร์ม2ต้นในกระถางชมพูพานคลองเมืองกระถางที่1ชมพูพานคลองเมืองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ชมพูพานคลองเมืองให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ปราสาททองฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อปราสาททองฟอร์ม1ต้น1หน่อสีสวยๆแบบนี้ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ปราสาททองให้ไปที่ราคา120 บาทครับ1ต้นกับ1หน่อเพชรพระอุมาครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถางเพชรพระอุมากระถางนี้ หลอดใหม่เริ่มกัดสีมาแล้วนะครับ2ต้นในกระถาง เพชรพระอุมากระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับเพชรพระอุมาให้ไปที่ราคา120 บาทครับนารีบูรพาฟอร์ม1ต้น1หน่อ หน่อเขาด่างสวย นารีบูรพากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับนารีบูรพาให้ไปที่ราคา110 บาทครับเดี๋ยวพ่อค้า ลดให้เหลือ110 บาทครับ ปีละกาวันนี้มีมาแบ่ง2กระถางครับ ปีละกากระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถางปีละกากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับปีละกาให้ไปที่ราคา120 บาทครับปีละกากระถางที่2ครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ปีละกากระถางที่2ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ เพชรบ้านปทุมฟอร์มสองต้นในกระถางนะครับ ป้ายทุกใบป้ายสวยนะครับ ป้ายชัด เพชรบ้านปทุมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ เพชรบ้านปทุม เพชรบ้านปทุมให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ เพชรบ้านปทุมกระถางที่2ครับ กระถางนี้ป้ายไม่ชัดนะครับพ่อค้าให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ เพชรบ้านปทุมกระถางที่ 2 ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ ป้ายไม่ค่อยชัดครับเขื่อนสิริกิติ์ครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถาง 2ต้นกับ1หน่อนะครับ เขื่อนสิริกิติ์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ เขื่อนสิริกิติ์ให้ไปที่ราคา 100 บาท ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ วันศุกร์ใบกลมสวยนะครับ ฟอร์ม2ต้นนะครับกับ1หน่อ วันศุกร์ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ วันศุกร์ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับณเมืองนนท์ครับฟอร์ม2ต้นในกระถางครับณเมืองนนท์ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 80 บาทครับณเมืองนนท์ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับณเมืองนนท์กระถางที่2ครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถางเช่นกันนะครับใบด่างณเมืองนนท์กระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับณเมืองนนท์กระถางที่2ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ มนเทียนทองครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง กล้องประชาอาจจะไม่ชัดนะครับถ้าแสงเยอะๆเขาจะแสง จะเป็นสีขาวๆนะครับ มนเทียนทองฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 110 บาทครับมนเทียนทองให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ พญาพิเภกฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ น้องเขาเพิ่งได้2ใบนะครับใบนี้ครับใบนี้นะครับ พญาพิเภกฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ พญาพิเภก2ต้น1หน่อให้ไปที่ราคา 120 บาทครับ พญาสุบรรณครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง พญาสุบรรณ พญาสุบรรณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ พญาสุบรรณให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ เมืองนครชุมฟอร์ม2ต้นในกระถาง เมืองนครชุมฟอร์มโตๆแต่ไม่ป้ายนะครับ มีด่างมา1ใบนะครับด่างน้อย เมืองนครชุมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 70 บาทครับเมืองนครชุม ให้ไปที่ราคา 70 บาทครับ ไก่เศรษฐีฟอร์ม2ต้นในกระถางครับไก่เศรษฐีฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับไก่เศรษฐีให้ไปที่ราคา 100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ไก่เศรษฐีกระถางที่2ครับฟอร์ม2ต้นในกระถางเช่นกันมีหน่อมาด้วย1หน่อนะครับ ไก่เศรษฐี2ต้นกับ1หน่อกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับไก่เศรษฐีให้ไปที่ราคา 100 บาทครับทองประกายแสดครับ ฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อ2หน่อด้านล่างนะครับ ฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อ ทองประกายแสดกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ทองประกายแสดให้ไปที่ราคา120 บาทครับ2ต้นกับ2หน่อตะละแม่จันทาฟอร์มกอนะครับพ่อค้าตัดหน่อตัดจอมของเขาออกนะครับ ให้เขาแตกใหม่ เขาก็ได้กอแบบนี้นะครับ ไม้ตัวนี้แตกกอเร็วนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับ แต่ละแม่จันทาให้ไปที่ราคา110 บาทครับเท้าลำไพแผงแดงครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถางเท้าลำไพแผงแดงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา60 บาทครับ เท้าลำไพแผงแดงให้ไปที่ราคา60 บาทครับเรียกทรัพย์กระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางเรียกทรัพย์กระถางที่1ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเรียกทรัพย์กระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเช่นกัน ฟอร์มโตๆทั้งคู่เรียกทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเรียกทรัพย์กระถางที่2ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ บ่อเงินฟอร์ม2ต้นในกระถางนะครับกระถางนี้ใบช้ำน้ำหลายใบนะครับพ่อค้าดึงออก บ่อเงินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา60 บาทครับบ่อเงินให้ไปที่ราคา60 บาทครับ ไก่มงคลฟอร์ม2ต้นในกระถาง กระถางนี้3ต้นเลยนะครับไก่มงคลฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับไก่มงคลให้ไปที่ราคา100 บาทครับกระถางที่1ไก่มงคลกระถางที่2ครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ไก่มงคลกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับไก่มงคลกระถางที่2ให้ไปที่ราคา90 บาทครับวาสนาดีฟอร์มโตๆนะครับฟอร์มสวยๆ1ต้น2ต้นในกระถางครับไม้โตๆเริ่มจะหมดแล้วนะครับ วาสนาดีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา120 บาทครับวาสนาดีฟอร์มโต อัพไซส์กระถาง10ได้เลยนะครับให้ไปที่ราคา120 บาทครับ แสงพระธาตุฟอร์ม2ต้นในกระถาง แสงพระธาตุกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา90 บาทครับแสงพระธาตุให้ไปที่ราคา90 บาทครับ เพชรลาตีวันนี้มีมาแบ่ง2กระถางครับ เพชรลาตีกระถางที่1กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา110 บาทครับ เพชรลาตีกระถางที่1ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ เพชรลาตีกระถางที่2ครับหน้าไม้กัดสีมาแล้วฟอร์ม2ต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเพชรลาตีกระถางที่2พรพระร่วงฟอร์ม2ต้นในกระถางพรพระร่วงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา100 บาทครับพรพระร่วง พ่อค้าจัดโปรให้นะครับ กระถางท้ายๆแล้วให้ไปที่ราคา90 บาทครับพรพระร่วง กระถางสุดท้ายสำหรับ EP นี้ครับพ่อค้าจัดโปรให้ดารานพรัตน์ กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ EP นี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ดารานพรัตน์เฉพาะกระถางนี้เท่านั้นนะครับ จัดโปรกระถางเดียว ใครสนใจบอนสีนะครับ ติดต่อมาที่ 0876115169 เบอร์นี้เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร โทรมาแล้วไลน์มาแล้วพ่อค้าตอบช้านะครับ อาจจะติดภารกิจอยู่นะครับ อาจจะอัดคลิป ซึ่งการอัดคลิปก็ใช้เวลาประมาณสัก 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ โดยเฉลี่ยก็วันละ 2 คลิป ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ ประมาณหลังประมาณสักช่วงเช้าก็ตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณสัก9โมงครึ่งช่วงเย็นก็ประมาณสักบ่าย3โมงนะครับจนถึงประมาณสัก6โมงเย็นช่วงนี้พ่อค้าอาจจะตอบช้านิดนึงสำหรับ ใครที่โทรมานะครับ แต่ว่าวันไหนไปธุระก็อาจจะเลทๆนิดนึง สนใจสั่งซื้อบอนสีโทรมาได้ที่ 0876115169 อย่าลืมกดไลค์และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทางอัญญา บอนสีขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ